ผัดหอยแครงครับ เสร็จแล้วครับ เราเอาหอยแครงมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็ใบกะเพราเรามาแช่น้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เราล้างทำความสะอาดมันนะครับ ต่อมาเรามาตั้งกระทะต้มน้ำทิ้งไว้ เรามาตั้งแช่มะขามไว้นะครับ แล้วก็เรามาเตรียมพริกกับกระเทียมไว้นะครับ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับ เราก็เทหอยแครงลงไปครับ ตั้งไว้สัก2 วินาทีครับ จะลวกนานนะครับ แล้วเราก็ตักมันออกมานะครับ เทน้ำมันลงไปนะครับ กระทะของเราก็เริ่มร้อน กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ใส่กระเทียมลงไป เราก็คนมันให้ มันหอมนะครับ เราก็ใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ
เออดูเฉย
รอให้น้ำมันเดือดนะครับ
ๆทอด
เราก็ใส่รสดีลงไปครับ 1 ช้อนนะครับ
นี่มาเราไปเลย
ผงชูรสนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำมันหอยครับ ก็เติมน้ำปลาหน่อยนะครับ น้ำกำลังจะเดือดนะครับ เราต้องชิมเครื่องของเรานะครับ เราจะชอบขนาดไหน เราก็เติมเอานะครับ ต่อมาเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปก่อนนะครับ เราก็ต่อมาใส่หอยแครงลงไปนะครับ เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดหอยแครงน้ำมะขามครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ